สวัสดีค่ะ พบกับ Kru Amy อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะขึ้น topic 6 นะคะ เรื่องที่ 6 แล้วเร็วมากๆเลย เรื่องนี้นะคะจะเกี่ยวกับการแต่งประโยคคำถามค่ะ ของ Present Simple Tense นะคะ ประโยคคำถามจะเป็นยังไงก่อนอื่นเราไปดูคำศัพท์ใหม่กันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ คือคำว่า dress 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 D R E S S dress คำว่า dress แปลว่าชุดค่ะ ชุดผู้หญิงที่เป็นกระโปรงนะคะ Next study study S T U D Y study แปลว่าเรียนค่ะ Next hospital hospital H O S P I T A L hospital แปลว่า โรงพยาบาลค่ะ คำสุดท้าย bakery bakery คำว่า bakery แปลว่า ร้านขายขนมปังค่ะ หรือที่คนไทยมักจะชอบพูดว่าเบเกอรี่นั่นแหละค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่านว่า bakery ต่อไปเราจะมาดูโครงสร้างประโยคของประโยคคำถามนะคะ ใน Present Simple Tense ค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะของประโยคคำถามเนี่ย จะใช้คำว่า do หรือ does ขึ้นข้างหน้าประโยคเลยไว้หน้าสุดเลยนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยในการแต่งประโยคคำถาม หลังจาก do กับ does เนี่ยก็จะตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่1นะคะ ไม่เติมอะไรเลย แล้วก็ตามด้วยกรรมค่ะ do does ก่อน แล้วก็ตามด้วยประธานที่แปลว่าใคร กริยาช่องที่1ทำอะไร กรรมกับสิ่งใดหรือกับใคร แล้วก็บวกด้วยที่เรานำ do กับ does ไปไว้ข้างหน้าใช่ไหมคะ เวลาแปลจะแปลข้างหลังว่า ใครทำอะไรกับสิ่งใด หรือไม่ เป็นคำถามแล้วค่ะ มันก็จะเรียงมาตามนี้เลยนะคะ do does ตามด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรม แปลเป็นไทยว่า ใครทำอะไร กับสิ่งใดหรือกับใคร หรือเปล่า หรือไม่นั่นเอง มีข้อแม้เล็กๆนิดนึงค่ะ เหมือนกับประโยคอื่นๆนะคะ ก็คือถ้าประธานมีหนึ่งคน ประธานคนเดียวนะ ไม่รวม I กับ you นะคะ ประธานคนเดียว ชื่อคนเดียว he she it นะคะ เราจะใช้คำนำหน้าเป็น does ประธานคนเดียวใช้คำนำหน้าเป็น does d o e s ค่ะ ประธานเอกพจน์นะคะ คนเดียวใช้ does นำหน้านะคะ เพื่อสร้างประโยคคำถามค่ะ อย่าลืมว่าประโยคคำถามเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมาย question mark นะคะ ต่อหลัง ตัวอย่างประโยคค่ะ อย่างเช่นคำว่า Does he work at the bakery? Does he work at the bakery? เพราะ he เขาใช่ไหมคะ เขาผู้ชายหนึ่งคน โอเค ประธานคนเดียว ใช้คำว่า does นำหน้า เพราะฉะนั้นก็จะเป็น does he work at the bakery? คำกริยาก็คือคำว่า work แปลว่าทำงาน กรรมก็คือ at the bakery หรือเป็นส่วนเติมเต็มก็ได้นะคะ ที่ร้านขายขนมปัง เขาทำงานที่ร้านขนมปังหรือเปล่า เขาทำงานที่ร้านขายขนมปังหรือไม่ แปลแบบนี้เลยค่ะ มีเครื่องหมาย question mark ถ้าไม่มีคำว่า does ข้างหน้า มันก็จะไม่เป็นประโยคคำถามนะคะ อย่าลืมเด็ดขาด ต่อไป ถ้าประธานมีสองคนขึ้นไป ประธานสองคนขึ้นไป หรือจะเป็น you ก็ได้ ประธานหลายๆคนจะเป็น they ก็ได้ ส่วนใหญ่เราจะไม่ถามตัวเองใช่ไหมคะ ฉันทำงานที่ร้านขายขนมปังหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมตัวเองไม่รู้ตัวเอง ส่วนใหญ่เราจะถามคนอื่นนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม โอเค ถ้าประธานมีสองคนขึ้นไป เราก็จะใช้คำว่า do นำหน้าค่ะ do ไว้ข้างหน้าสุดนะคะ แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็ค่อยกริยาช่องที่1 ตามด้วยกรรมหรือส่วนเติมเต็ม โอเค หากประธานเป็นพหูพจน์ หรือคำว่า you จะใช้คำว่า do ในการสร้างคำถาม มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ อย่างเช่นคำว่า Do you study English? Do you study English? You นะคะ มีคำว่า you เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้คำว่า do อยู่ข้างหน้า ประธานหลายคนหรือคำว่า you นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็น you ก็ต้องมี do อยู่ข้างหน้า do you คำกริยาคือ study แปลว่าเรียน กรรมคือ English ภาษาอังกฤษ มันจะแปลว่า คุณ แปลที่ประธานก่อนนะคะ คุณเรียนภาษาอังกฤษหรือไม่ คุณเรียนภาษาอังกฤษหรือเปล่า แบบนี้เลย นอกจากมีคำถามแล้วก็ต้องมีคำตอบด้วยใช่ไหมคะ มาดูกันว่าเวลาตอบจะตอบยังไงง่ายนิดเดียว ดูที่คำถามก่อนนะคะ อย่างเช่นถ้าคำถามถามว่า Do you study English? คุณเรียนภาษาอังกฤษหรือเปล่า ถ้าถามแบบนี้ตอบได้สองอย่างคือ yes กับ no เรียนไหม เรียน ไม่เรียน มีแค่สองอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นตอบได้แค่สองอย่างคือ yes กับ no ทีนี้ให้นักเรียนดูว่าเขาถาม you เวลาตอบก็ต้องตอบ I ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราตอบว่า yes ถ้าเราตอบว่า yes คือใช่ yes I do ให้เราดูที่คำถาม คำถามขึ้นต้นด้วยคำว่า do เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทวน yes I do คำถามขึ้นต้นด้วย do ก็ต้อง yes I do เขาถาม you มาแล้วก็ตอบ you ถาม do มาแล้วก็ตอบ do กลับไปแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าเราจะปฏิเสธว่า no ไม่ได้เรียนนะคะ เป็น no I do not ค่ะ ถาม do ตอบ do เหมือนเดิม แต่ว่าปฏิเสธไงคะ มีคำว่า not ใส่เข้าไป no I do not หรือจะเป็นสายย่อก็ได้ ให้เอาคำว่า do not รวบย่อกลายเป็น don't อันนี้จะใช้กันปกติค่ะ No I don't. No I don't. เอาใหม่นะคะ ถ้าถาม do you ขึ้นต้นด้วยคำว่า do ใช่ไหม เวลาตอบได้ yes กับ no สองอย่าง ถ้า yes I do ถ้าเป็น no I don't โอเค ต่อไป ถ้าถามขึ้นต้นด้วยคำว่า does ถามด้วยขึ้นต้นด้วยคำว่า does จะถามถึงคนอื่นใช่ไหมคะ does ดูตัวอย่างประโยค Does she work at school? Does she work at school?
อันนี้ถามว่า she ก็คือเธอใช่ไหมคะ เธอผู้หญิงพูดถึงคนอื่นนะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ work at school ทำงานที่โรงเรียน ใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นทำงานที่โรงเรียนหรือเปล่า โอเค ก็ตอบได้สองอย่างเหมือนเดิม คือ yes กับ no ใช่ เธอทำ หรือไม่ใช่ เธอไม่ได้ทำ แบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูอันแรกก่อนคือตอบ yes yes เขาถาม she เขาถามผู้หญิงคนนั้น เราก็ต้องบอกใช่ ผู้หญิงคนนั้นอะทำ ก็ต้องเป็น yes she does เพราะขึ้นต้นคำถามด้วยคำว่า does ถาม does มาตอบ does คืนไปค่ะ Yes she does. Yes she does. ใช่ เธอทำ ต่อไปถ้าเราจะปฏิเสธว่าเออเธอไม่ได้ทำ ก็ต้องตอบว่า No she does not. No she does not. หรือสายย่อก็ได้ค่ะ เอา does not รวบไปเลยเป็น doesn't doesn't ก็จะตอบปฏิเสธได้ว่า No she doesn't. No she doesn't. ไม่ เธอไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นจะตอบอะไรให้ดูที่คำถาม ถาม does มา เราจะตอบ no she don't ไม่ได้ yes she don't ไม่ได้ yes she do ไม่ได้ ถาม does มาก็ต้องตอบ yes she does. Does she work at school? Yes she does. Does she work at school? No she doesn't. หรือถามด้วย do มา เราจะตอบ yes I does ก็ไม่ได้นะคะ No I doesn't ก็ไม่ได้ ถาม do มาก็ต้อง yes I do หรือ no I don't ง่ายใช่ไหมคะ ง่าย ง่ายนิดเดียวแหละ โอเค แล้วต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ